Go back to your seat. Go back, go back, go back. อ่ะ My dear peace please.
ครับผม
อ่ะ open your eye. Matching ค่ะ เอ๊ะหาซิ You have to match this alphabet with this card. อ่ะ matching them. Five เอ๊ะ ใครนะ ใครอยู่กับใคร อันนี้อยู่กับใครนะ ตัวอะไรนะ
อันนี้ดูตอนนี้
ใช่หรอ
ใช่
Which side?
ดูสิ
ปิ้งปอง โอเค
But this one will be better.
ตัวอะไรคะ What is it?
Learning that my but this one will be the better.
Lolly.
It's not
Yeah.
in the pattern.
อ่าค่ะ อันนี้ what's next คะ What's next? What's next? What's next?
And I'm on the dying.
เอออ่ะ put like this, put like this. อ่ะ what's next? What's next?
It's the banana riding.
อืมอ่ะเอานิ้วก่อน นิ้วไหน pointer อยู่ไหน pointer อ่ะ draw along the line. นี่ ชื่อว่า
Darling banana.
ใช่ ลอลิงกิน banana อ่ะตัวอื่นตัวนี้อะไร
Darling banana.
ตัวนี้อะไร ตัวนี้อะไร
ตัวนี้กับตัวนี้
อ่ะใช่หรือเปล่า อ่ะ track สิ track track it หัวอยู่ไหน
On the teeth.
อ่ะ on the teeth.
แต่มันจะดาดาดา
เออ อ่ะ what's next? What's next? อันนี้ล่ะ อันนี้อะไร
อันนี้
What is this?
อันนี้ตัวอันนี้
ใช่เหรอคะ
ใช่
ตัวอะไรคะ
พอตัว
คอควาย อ่ะ track สิ โอเค
เดี๋ยวมันจะดุดดิก
ดุกดิก อันนี้ตัวอะไร นี่ตัวอะไรอ่ะ
ออ่าง
ออ่างมีไหมออ่างมีไหมอ่ะออ่างมีไหมคะ
มี
<laughs> อ่ะออ่าง อ่ะออ่างอ่ะ track ซิเขียนง่าย how to write the ออ่าง โอเค
House.
โอ้โห
A house.
Is it look like a house?
There.
อ่ะ What's next? What's next? อ่ะ choose next alphabet ตัวไหนดีคะ What's next คะ อ่ะ give me, give me. อ่ะ what's next? What's next? Choose เลยค่ะ
ทอ
ตัวนั้นคืออะไร
ทอฐาน
อ๋อ It look like teacher box.
แต่พี่ But I cannot try this will be so hard.
ทายได้ from the head, start from the head.
Yes ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ขึ้นมา is look alike รอเรือ แล้วก็มาตรงนี้ ตัวเล็กๆ เอ้ย ตรงนี้ก่อน ฟึบ ตึกตึกตึก แล้วก็ฟึดขึ้นมา
Is the mountain? Is the mountain?
Look like a mountain. That's right. What's next คะ
And this one the and this one the house.
Oh, really?
It's the igloo.
What's next? What's next alphabet ค่ะ Next alphabet อยู่ไหนคะ
The
ตัวอะไรนะ เขาชื่ออะไรนะ
Cartoon.
คอ คน
I am cartoon.
เออ I am คอคนอันไหนคอคน
My time.
How to write the คอคนอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว นี่ตัวอะไร เหมือนไหม เหมือนไหม
เหมือน
ฮะ เหมือนไหม เขาเหมือนไหม เขาเหมือนไหม เขาเหมือนหรือเปล่า ดูดีๆสิเขาเหมือนหรือเปล่า ตัวไหนถึงเหมือนคอคน ให้หาใหม่อีกที หาใหม่ หาใหม่ ตัวไหนเหมือนคอคน ดูดีๆ หาใหม่ หาใหม่ เนี่ย ในเนี้ยหาใหม่ ตัวไหนเหมือนคอคน ตัวไหน
Honey.
<laughs> ถูกต้อง เอา track สิคะ track แล้วน้องคนนั้นคืออะไร
ตัวเต่า
ตัวเต่า ตัวเต่าหลังตุง ตัวเต่าหลังตุง มา เอาตัวเต่าหลังตุงมา เอา track ก่อน track หัวเขาหันเข้าไปข้างในใช่ไหมแบบนี้ที่นอกซีตัวเต่าการ์ดอ่ะ อ่ะมา Give me give me อ่ะ next ค่ะ next alphabet อยู่ไหนคะ next alphabet คนนั้นอะไร อ่ะ อันไหนต่อคนนั้นอะไร
เดินหญิง
ยอหญิงโสภา ใครคือยอหญิงโสภา
นี่แต่มันจะมี
อย่างนี้เหรอ
จี
ด้านไหน ยอหญิงโสภาอยู่ยังไงนะ
ดันนี้
<laughs> อ่านะ track ซิยอหญิงโสภาเขียนไง
I just be like this.
ใช่เหรอ
I see that.
Is it right?
It just is upside down.
How to write the ยอหญิง Yeah เป็นหัวแล้วก็ มี ถูกต้อง แล้วก็มากับเพื่อนด้วย ถูกต้อง ยอหญิงขี้เหงานะเนี่ย
เป็น daddy มันเป็นเธอ
อ่ะ คนอ๋อคนกับผู้หญิง อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวไหนอีก ตัวไหนอีกคะ ตัวไหนอีกคะ
I don't know what to do.
ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ
พอพื้น
นางอยู่ไหนอะผอพึ่งอยู่ไหนเออปิ้งปอง โอเค
<laughs>
อ่ะ right ผอพึ่งสิ What is that sound? What is that sound?
It's a pizza.
Oh really? อ่ะ what's next ค่ะ
จอจาน
อ่ะ จอจาน
ติ้งตัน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 
อ๋อเดี๋ยว write ผิดมันต้องวนด้านนี้ วนอย่างนี้
ติ้งตันติ้งตัน
ปิ้ง
You said the dish bomb together. It's awesome.
เดี๋ยวนี้ติ้งจ่องเนี่ยนะ
Do do
รอจุฬา
do
How to write รอจุฬาเขียนเขียนเขียนเอ้ยยังไม่ม้วนเลย
do.
ม้วนหางสิลูก ม้วนหางสิลูกเอาบนหัวก่อน ฟุบฟุบฟุบม้วนหาง ฟูฟุบโอเค อ่ะ
No, it's called the rainbow. It's called the rainbow.
Oh, wind blow the kite, right? Fly in the sky.
Yeah. What's it do?
What is this? Hmm? What is this alphabet? ตัวอะไร Do you know? ตัวอะไร ตัวอะไร What is this?
I don't know.
ตัวอะไร พยายามก่อน try. You just see the picture for a little while.
เอาชัวร์แล้วใช่ไหม
ตัวอะไรคะ ตัวอะไร
ผาเพ่น
หางยาวๆ ตัวอะไร
ปอฟ้า
โอเค ปิ้งปอง เอาโฟฟ้าเขียนหัวลงมา โอเค
Bing, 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 bing.
โอเค
So this one for today.
โอ้ยเดี๋ยวลิ
Yeah.
โอเค ไหน
It's for today. And it
Hard ไหม
has a ding dong, ding dong.
Is it hard?
No.
เออเห็นไหม It's not hard เลย อ่ะ